หยุดบันทึกวิดีโอปุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะที่ติดตามหมอเทวดาตาบอดนะครับ วันนี้ก็อยู่บนรถนะ เตรียมไปรับพี่แนนแล้วก็พี่ตุ๊กแล้วก็พี่นีที่ท่าอากาศยานอากาศ สนามบินนานาชาติ อุบลราชธานีนะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ในรถนั่งกันนะครับ นะ อยู่ในรถนี้ก็จะมีท่านนะฮะ manager ทั้งสองท่านเลยนะฮะ แล้วก็ New Exec New นะฮะ Manager อีกสามท่านนะฮะ ใหม่ป้ายแดงนะครับผมก็ช่วงนี้ก็โอ้โห แต่ละคนเนาะหน้าตาสดใสสวยหล่อกันทุกคนนะฮะนี่นะฮะก็เป็นพี่เลสนะฮะเลสซี่นะฮะมือซ้ายนะฮะของหมอเทวดาตาบอดในการดูแลเรื่องความปลอดภัยขับรถขับรานะฮะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้ยเสียงขึ้นรถ <laughs> น้องเบิร์ดพี่แดงโอ้ยน้องเบิร์ดพี่เพชรสวัสดีครับหน่อยเร็ว
ครับ สวัสดีค่ะ
และนี้นะฮะก็หัวหน้าทีมใหญ่องค์กรภาคอีสานใต้นะฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่สมพรนะฮะผมนางฟ้าสุดสวยใจดีแห่งม่วง30นะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คนที่น่ารักที่สุดเนาะในองค์กรนะฮะไม่ต้องบอกก็รู้คิดเอาเอง <laughs> ครับผมก็นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
ไลน์ตอนนี้คุณนิด81นาทีและ40หยุดบันทึกวิดีโอปุ่ม
อาจจะมีเสียง Siri แทรกนะฮะเพราะว่าใช้ระบบ voice over เนาะเพราะว่าลืมเอาไมโครโฟนมาไม่เป็นไร ก็เนี่ยฮะก็เป็นงานหมอวิวัฒน์ถ่ายเองกับมือนะเนี่ยนะครับ ตอนนี้ใช้ไมค์เซลฟี่อยู่นะครับ ถึงดอนกลางแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูหรือชมบรรยากาศที่ช่วงที่พบเจอกันกับพี่ตุ๊กพี่แนนเนาะที่สนามบินนะฮะเดี๋ยวไปพบกันนะครับผม สวัสดีครับ